สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรวมเรื่องสั้นชุดสายเอ๋ยสายสวาท ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของวัสสิกา คือนามปากกาหนึ่งของคุณเพชรดานั่นเองนะคะ วันนี้ก็นำเสนอตามชื่อเรื่องเลยค่ะ ชื่อเรื่องว่า สายเอ๋ยสายสวาทตามชื่อชุดหนังสือเลยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง มาฟังกันได้เลยค่ะ พี่ขา ขอน้ำทานหน่อยค่ะ เสียงหวานใสนั่น เป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวงดงามราวกับเดินออกมาจากแคตตาล็อก หล่อนมาเกาะรั้วร้องขอน้ำดื่มในตอนบ่ายของวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันหยุดของฉัน และฉันก็อยู่บ้านตามลำพังคนเดียว สามีไปธุระนอกบ้าน น้องมาอยู่ใหม่ค่ะ บ้านข้างๆพี่นี่เอง จะเปิดร้านเสริมสวย วันนี้พาช่างมาดู หลังจากดื่มน้ำเรียบร้อยแล้ว หล่อนก็ยกมือไหว้สวยงาม และบอกเล่ารายละเอียดว่ามาจากไหนอย่างไร พี่อุดหนุนกันบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปได้สวยหรือเปล่า สายเคยอยู่แต่เมืองใหญ่ๆ มาอยู่หมู่บ้านนี่ไม่รู้ว่าต้องทำใจไหม นี่สายพาช่างมาต่อเติมค่ะ จะทำข้างหน้ายื่นออกไปอีกห้องนึง เขาเอาตั้งแสนห้านะคะ พี่คงจะช่วยอุดหนุนได้ไม่นานหรอกค่ะ พอพี่จะคลอดอยู่อีกสองสามเดือนนี่แล้ว ฉันยิ้มให้ผู้หญิงตรงหน้าอย่างเป็นมิตร ตั้งแต่วันแรกที่ได้พบและรู้จัก หล่อนบอกว่าชื่อสายสวาท บ้านเดิมอยู่ชลบุรี มาหากินในด้านเสริมสวยอยู่กรุงเทพนานแล้ว จนมีเงินดาวบ้านนี่แหละ และจากวันนั้นเป็นต้นมา ในเวลาที่สายสวาทมาเฝ้าดูการทำงานของช่างก่อสร้าง หล่อนจะขอมาอยู่ในบ้านของฉันเสมอ เวลาที่ฉันอยู่บ้านส่วนมาก เราจะเจอกัน วันหยุดไม่ก็ตอนเย็น ภายหลังจากที่ฉันกลับจากที่ทำงานแล้ว ที่ทำงานของฉันนั้นใกล้บ้าน จึงกลับบ้านเร็วกว่าที่สามี ที่มีที่ทำงานไกลมาก กลับบ้านสามทุ่มสี่ทุ่มทุกคืน เดือนกว่าผ่านไป ร้านเสริมสวยของสายสวัสดิ์ก็เรียบร้อย พอดีที่ฉันได้ลาคลอด จึงได้อยู่บ้าน และมองเห็นสายสวัสดิ์ทำนั่นทำนี่ตลอดเวลา หล่อนซื้อของเข้าร้าน ท่าทางคล่องแคล่วมาก หล่อนแต่งตัวอย่างไรก็สวยไปหมด เพราะหล่อนเป็นคนสวย แต่ฉันรู้ว่าสายสวัสดิ์นั้น เป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้มากทีเดียว บางวันฉันเห็นหล่อนให้คนชื่อชัยขับรถมาส่ง บางวันก็คนชื่อเสี่ยสิน เสี่ยสินคนนี้อายุห้าสิบคงจะได้ ท่าทางเอาอกเอาใจสายสวาทมาก คนชื่อชัยอายุราวๆกับสายสวาทนั่นแหละ ท่าทางสายสวาทจะข่มชัยตลอด แต่กับเสี่ยสินนั้น สายสวาทอซ้อฉอล้อด้วยเรื่อยๆ และในบางวันไม่มีสองคนนั้นมาส่งมาเอาใจ ฉันก็เห็นสายสวาทพูดเล่นกับหัวหน้าช่างรับเหมาก่อสร้าง ที่หล่อนจ้างมานั่นแหละ เขาชื่อวิรัต หล่อนก็เสียขาเสียขา เขาหูฉันทั้งวันนั่นแหละ บางวันหล่อนมาขอข้าวฉันทานหน้าตาเฉย หิวจังเลยค่ะพี่ขา ขอทานหน่อยเถอะ ได้มาอยู่ใกล้ๆแล้ว จะดูแลพี่เองนะคะ ช่วยเลี้ยงลูกก็ได้ค่ะ เพื่อตอบแทนพระคุณ สายจะไปซื้อทานปากซอยก็ไม่ไหว รถราไม่มีกับเขา อีกหน่อยเสียเขาว่าจะซื้อให้ นี่ก็อ้อนมาสามเดือนแล้ว เมื่อไหร่จะได้สักทีก็ไม่รู้ ขี้ตืดเป็นบ้าเลย เขามีเมียหรือยังละหนู แม้จะอายุห่างกันไม่เท่าไหร่ แต่ฉันก็เรียกสายสวาทว่าหนู เพราะท่าทางหล่อน เหมือนเด็กๆ ช่างอ้อนช่างพูด หล่อนขอเป็นน้องสาวของฉันสักคนหนึ่ง ฉันก็ยอมที่จะเป็นพี่สาวของยายสายสวาทจอมเจ้าชู้นั่น เมื่อไหร่สายจะได้เห็นพี่เขยก็ไม่รู้ เห็นแต่รูป น่าเบื่อจังเลยนะคะ พี่เขาทำแต่งาน พี่น้อยไม่เบื่อบ้างเหรอ ที่ต้องคอยสามีกลับบ้านดึกๆ หล่อนถามถึงสามีของฉัน ซึ่งหล่อนยังไม่เคยเห็นเขาเลยนั่นเอง เขาเป็นนักธุรกิจ ก็ต้องกลับดึกอย่างนี้แหละจ้ะ พี่ไม่เหงาหรอก เพราะเคยชินซะแล้ว อีกหน่อยพอพี่คลอด แม่พี่เขาก็มาอยู่เป็นเพื่อน สมัยนี้คนใช้หายากมาก เลยต้องช่วยตัวเองอย่างนี้แหละจ้ะ ว่าแต่สายเถอะ มาอยู่ที่นี่มีลูกมือหรือยัง ทำคนเดียวไม่ไหวนะ ต้องหาลูกมือหาช่างมาช่วย สายขอเสียแล้ว บอกเขาให้หาคนมาช่วยสาย เพราะสายทำคนเดียวไม่ได้ ขานั้นว่าจะเอาคนที่บ้านมาช่วยคนหนึ่ง สงสัยว่าสายจะพึ่งพาไม่ได้เรื่องคน นอกจากเรื่องเงิน ตาคนนี้มีเงินให้ แต่อย่างอื่นให้ไม่ได้ ฉันได้แต่มองหน้าสายสวาทไม่กล้าถามอะไรต่อไป เพราะเท่าที่ฟังมาก็รู้แล้วว่าเป็นอย่างไร หล่อนคงหลอกเสี่ยสินมาสร้างร้านที่นี่แน่ๆเลย และก็เป็นความจริง เมื่อร้านเสร็จ ฉันก็เห็นเสี่ยสินเอาเงินมาให้วิรัตปึกใหญ่ ก่อนจะเคียงคู่กอดแขนกอดขากันไปในบ้าน กับสายสวาท และหายไปนานทีเดียวกว่าจะกลับก็คงดึก ฉันชอบเล่าเรื่องสายสวาทให้คุณทวัฒน์สามีฟังเสมอ เขาบอกฉันว่า อย่าไปยุ่งกับเขานักนะน้อย คนอย่างนี้ก็หลอกเขาไปวันๆเท่านั้นแหละ เมตตาเขาได้แต่อย่ามากนัก เพราะคนอย่างนี้ งูเห่าเราดีๆนี่เอง ฉันไม่พูดกับสามีเรื่องนี้อีกเลย เพราะคิดว่าเขาว่าสายสวาทแรงไปหน่อย ดูเถอะ ไปว่าเขาเป็นเหมือนงูเห่า คนอะไรก็ไม่รู้ นี่ขนาดยังไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเขาเลยนะ แล้ววันที่สามีของฉันเห็นสายสวาทก็มาถึง สามีฉันดูท่าตกใจมาก เมื่อเห็นสายสวาทเต็มตา ในสายของวันหยุดวันหนึ่ง ว้ายตายแล้ว นี่โลกกลมขนาดนี้เชียวเหรอคะคุณขา ตาย ผัวพี่น้อยเองเหรอเนี่ย สายสวาทร้องออกมาลั่นบ้าน เหมือนหล่อนได้พบคนที่จากกันมานาน และคนนั้นก็รู้จักหล่อนดีมากด้วย อะไรกันเนี่ย รู้จักกันด้วยเหรอ ฉันตกใจมาก นิ่งอึ้งอย่างนั้นก็ยิ่งตกใจ คุณคะ นี่บอกน้อยมานะ ว่ารู้จักกันที่ไหนมาก่อน สามีฉันไม่ทันจะตอบ สายสวาทก็ชิงตอบซะก่อนเลยว่า ตอนนั้นน่ะสายเป็นหมอนวดค่ะคุณพี่ขา สักแปดเก้าเดือนเห็นจะได้ ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนเสริมสวยเลย ตอนนั้นนะคะ สายเป็นดาราเลยล่ะค่ะ ดาราประจำอ่างเลย คุณพี่นี่ล่ะค่ะ เข้าไปเที่ยวเหมาตั้งหลายชั่วโมง ไปเรื่อยละค่ะ แต่ตอนหลังเนี่ยหายไป คงเพราะพี่น้อยนั่นเอง พี่เขาก็เลยไม่ไปเที่ยวอีก สายจำเขาได้ค่ะ ก็เขาหล่อกว่าใครที่ไปเที่ยวทั้งหมดนี้คะ สายติดใจติดใจ หวัดดีค่ะคุณพี่ สายฝากตัวด้วยนะคะ มาอยู่ด้วยแถวนี้ค่ะ คุณทวัฒน์หน้าเสียไปมาก และฉันก็นั่งตาปริบๆไปเลยเหมือนกัน คนอะไรหน้าไม่อายเลย บอกมาหน้าตาเฉยว่าเคยเป็นอะไรมาก่อน เรื่องนี้ฉันเลยโกรธสามีไม่ลง เพราะก่อนหน้านั้น เขาอาจไปเที่ยวพันอย่างว่ามาบ้าง และมันก็เป็นเรื่องธรรมดา สามีฉันมีเพื่อนมาก เขาอาจไปเพราะเพื่อน หรือหากจะไปเพราะตัวเขาเองก็ช่างเถอะ ตอนนั้นฉันอาจจะยังไม่แต่งงานกับสามีก็ได้ น้อยอย่าโกรธนะจ๊ะ ตอนที่ผมไปเที่ยวนั่น เรายังไม่ได้แต่งงานกันเลย เขาต้องจำเดือนผิดแน่ๆ น้อยอย่าคิดมากนะ ลูกเราจะไม่สวย น้อยไม่คิดหรอกค่ะมันผ่านไปนานแล้ว ขอเพียงอย่าให้อะไรอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นมาใหม่เลย หากว่าสงสารน้อย ผมสัญญา สามีของฉันสัญญากับฉันอย่างหนักแน่น แต่ฉันยังหวั่นไหวในใจ เพราะดูแล้วสายสวาทจอมเจ้าชู้นั่น แอบมองสามีฉันตาเป็นมันเลยทีเดียว ท่าทางหล่อนสนใจสามีฉันมาก ฉันสังเกตเห็นในเวลาต่อมา เพราะนับจากวันที่หล่อนพบสามีของฉันนั้น สายสวาทมักหาเรื่องมาบ้านฉันบ่อยๆในตอนที่คุณทวัฒน์อยู่ หล่อนยิ้มหวานมาทีเดียว ปากก็คุณพี่คะคุณพี่ขาอยู่ทุกครั้ง ทำเอาใจฉันไม่ปกติเลยสักที โมโหสายสวาททำไมต้องมาวุ่นวายกับครอบครัวฉันด้วยนะ ใกล้วันคลอด คุณแม่ของฉันมาจากต่างจังหวัด พอมีคุณแม่มาดูแลใกล้ชิด ฉันก็อบอุ่นขึ้น แม้สามีจะเหมือนเดิมทุกอย่างก็เถอะ แต่แววตาของเขาในยามที่สายสวาทเข้ามาในบ้านนั้น ดูเหมือนจะหวั่นไหวอยู่บ้างเหมือนกัน ฉันรู้ว่าหมอนวดนั้นไม่ใช่นวดได้อย่างเดียวหรอก นาบก็ได้ด้วย ความผิดปกตินี้แม่ของฉันก็เห็นเหมือนกัน แต่ความที่เป็นคนไม่พูดมาก ทำให้แม่ของฉันเงียบๆ แต่สายตานั้นมองนั่นมองนี่อย่างหาทางจากสังเกตเหมือนกัน สามีคุณพี่นี่น่ารักนะคะ ทำไมสายไม่ได้สามีดีๆอย่างนี้บ้างก็ไม่รู้ บางครั้งสายสวาทจะพูดกับฉันตรงๆแบบนี้ต่อหน้าคุณแม่ของฉันนั่นแหละ แล้วคุณทวัฒน์ก็อึกอัก ท่าทางเธอบอกว่าอึดอัดเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ เบื่อเบื่อค่ะ เสียทำตัวน่าเบื่อออก คนกลัวเมียนะคะ สายนี่เบื่อเบื่อคนกลัวเมีย พวกกลัวเมียเนี่ย หากินไม่เจริญลอกสายว่า นะคะ คุณพี่ว่าจริงไหมคะ คุณแม่ฉันเหมือนจะทนต่อไปไม่ไหว เมื่อสายสวาทมาพูดนั่นพูดนี่ บางครั้งก็หยาบโลน เพราะในบ้านของเราไม่เคยมีคนพูดแบบนี้ ครั้นคุณแม่ปรามสายสวาทก็ว่า โธ่ คุณแม่ขา จะให้เรียบร้อยไปถึงไหน สายน่ะนะคะ ทนไม่ไหวหรอกค่ะ ปากมันคัน วันไหนไม่ได้พูดเหมือนหัวใจจะขาด คุณแม่ลองดูสิคะ หัดพูดสัปดนวันละนิด รับรองจิตจะแจ่มใส ไม่แก่เกินวัยด้วยนะคะ สายสวัสดแนะนำเช่นนั้น คุณแม่เลยส่ายหน้าเด็ดขาด คงไม่เอาด้วยแล้วกับคนอย่างนี้ สามีฉันก็อึดอัด เขาไม่สบายใจ ฉันรู้ แต่จะทำอย่างไรได้เล่า ในเมื่อบ้านใกล้เรือนเคียงกันอย่างนี้ แล้ววันที่ฉันต้องไปนอนคลอดที่โรงพยาบาลก็มาถึง คุณแม่เป็นคนพาฉันไปนอนที่โรงพยาบาล และเฝ้าฉันจนฉันคลอด เราได้ลูกชายสมความปรารถนา สามีฉันดีใจมาก หลังจากพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลสามวัน ฉันก็กลับบ้านพร้อมลูกน้อยและคุณแม่ สายสวาทรีบมาเยี่ยมฉันทันที พร้อมด้วยผ้าอ้อมห่อใหญ่ หลานจ๋า มาแล้วเหรอคะ น้าสายซื้อของมาฝากค่ะ อุ๊ย หน้าตาน่าเอ็นดูจังเลยค่ะพี่น้อยขา พี่ไม่อยู่บ้านสลายวัน รู้ไหมว่าแมวเกือบจะมาขโมยกินปลาซะละ อุ๊ย พูดเล่นแค่นี้ ทำหน้าซีดเชียวนะคะ โธ่ ใครจะทำลงล่ะคะ เห็นหน้ากันอยู่เนี่ยนะ นะคุณพี่นะ ปากเจ้าหล่อนช่างพูดนัก และเมื่อฉันหันไปมองหน้าสามี ก็เห็นเขาทำหน้าเซียวๆ แต่ไม่มีคำพูดอะไรออกมา น้อย อย่าไปอ่อนไหวกับนางคนอย่างนั้นนะลูก มันเป็นคนชั้นต่ำ จะคิดจะทำอะไรไม่นึกถึงหัวใจใครหรอก เอาแต่ได้ หน้าด้านเห็นแก่ตัว คุณทวัฒน์เขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนักหนา ที่แล้วที่ผ่านมานั่น มันเป็นเรื่องของผู้ชายที่ยังไม่มีเมีย เขาไปใช้บริการอย่างนั้น ไม่ได้ผูกมัดอะไรกันนักหนา ฉันก็พยายามเชื่อแม่ และสนใจที่จะเลี้ยงลูกน้อยให้ดีตลอดมา โดยไม่สนใจใครเลย ช่วงหลังฉันไม่เห็นสายสวัสดมาที่บ้าน คงสนใจลูกค้าที่เริ่มเข้ามาบริการในร้านเสริมสวยของหล่อน ฉันเห็นรถเก๋งหลายคัน แวะเวียนมาจอด ที่หน้าร้านของสายสวัสดในตอนดึก และไปตอนเช้ามืดทุกวัน คงจะเปลี่ยนสามีไม่ซ้ำคน คนอะไรน่าเกลียดเหลือเกิน นี่คงเป็นผัวชาวบ้านทั้งนั้นแน่ๆ เพราะไม่อย่างนั้นคงไม่มาตอนมืดๆดึกๆอย่างนี้หรอก แม่มองพลางบอกกับฉัน ซึ่งฉันค่อยสบายใจขึ้น เพราะช่วงนั้นสายสวัสดไม่มาที่บ้านเลย เป็นเวลาหลายวันทีเดียว ช่วงนั้นสีหน้าท่าทางของคุณทวัฒน์ค่อยสดชื่นขึ้นมา มากกว่าเมื่อครั้งที่คุณสายสวัสดมาวุ่นวายที่บ้านหลายเท่า แต่สายสวัสดก็มาวุ่นวายกับสามีของฉันอีกจนได้ หล่อนบอกว่าเบื่อคนพวกนั้นซะแล้ว เบื่อที่พวกนั้นมากอบโกยแต่ความสุข โดยไม่คำนึงถึงว่าหล่อนก็มีหัวใจ ที่จริงอ่ะสายก็ไม่ได้รักคนพวกนั้นหรอกค่ะพี่น้อย ก็อยากได้เงินเท่านั้นแหละ ตอนเนี้ยเงินพร้อมแล้ว มีมากพอที่จะเก็บเอาไว้กินตอนแก่ ก็เลยไล่ๆพวกนั้นไปให้หมดก่อนสักพัก ห้าคนนี่น่าเบื่อนะคะ พี่น้อย มาถึงก็นอน เหวี่ยงเงินให้แล้วก็ไป ก็พวกผัวชาวบ้านทั้งนั้นล่ะค่ะ สายรักไม่ลงสักคนหรอก อ้วนๆเตี้ยๆ ทำยังไง สายถึงจะได้ผัวหล่อๆแบบพี่น้อย จนก็ไม่ว่า มาเอาฟรียังได้เลย ว้าย พูดเล่นหรอกค่ะ แหม ดูคุณแม่ก็พลอยหน้างอไปเลย สงสัยวันนี้ไม่ได้ทานขนมซะมั้ง สายเนี่ยปากเสีย คุณทวัฒน์เดินหนีไปข้างบน คุณแม่ไปทางหนึ่ง ฉันคนเดียวที่นั่งหน้าตึงอยู่คนเดียว สายสวาททำไม่รู้ไม่ชี้ จัดนั่นทำนี่อ่านหนังสือดูทีวี สักชั่วโมงกว่าก็ทำท่าว่าจะไป ก่อนไปก็ตะโกนบอกสามีฉันว่า คุณพี่ขาสายไปนะคะ เอาไว้เมียเผลอเจอกันนะคะ เยาเล่นค่ะพี่น้อย คนเราวันๆหากเล่นๆหัวหัวบ้าง ไม่แก่เร็วนะคะ สายเนี่ยผ่านมาเท่าไหร่แล้ว เห็นไหม หน้ายังเด็กอยู่เลย หล่อนหันมาเย้าฉันแล้วก็ไป จากวันนั้นฉันก็เริ่มไม่สบายใจ เพราะในตอนเช้า สามีฉันไปทำงาน ฉันมองเห็นสายสวาทขออาศัยรถสามีฉันไปด้วยทุกเช้า และวันนั้นทั้งวัน ฉันก็ไม่เห็นว่าสายสวาทจะกลับมาดูแลร้านเสริมสวยของหล่อนเลย เป็นอย่างนี้หลายวัน แต่ฉันก็ไม่กล้าถามสามี เพราะเมื่อเขากลับมา เขาก็เอางานมานั่งทำจนดึกดื่น คุณแม่ของฉันก็เริ่มจะจับผิดลูกเขย และสายสวาท เพราะสายสวาทเองก็ไม่เข้ามาในบ้านฉันอีกเลย ที่สุดฉันก็ถามสามีตรงๆในวันหนึ่ง ว่าทำไมสายสวาทออกไปด้วยทุกเช้า และหล่อนไปไหนกับเขา สามีฉันบอกว่า ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนหรอก เขาขอไปลงแค่ปากซอยเท่านั้น เรื่องเขากลับไม่กลับผมไม่รู้ นี่น้อยไม่ไว้ใจผมอีกแล้วเหรอ ทำไมถามอย่างนี้ ผมเห็นเขาไม่มีรถ เขาบอกรถเสียหลายวัน เอาไปเข้าอู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน อย่าคิดมากอะไรเลย อีกสองอาทิตย์เขาก็ไปเอารถเขาแล้วล่ะ ฉันและคุณแม่ไม่เชื่อที่เขาพูดหรอก แต่เราสองคนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก สามีเริ่มกลับบ้านดึกกว่าที่เคยกลับ เขาอ้างว่าติดประชุม มีเลี้ยงสัมมนาอะไรยุ่งวุ่นวายไปหมด แม้ว่าจะไม่เชื่อเพราะเขามีพิรุธ แต่ฉันก็นิ่งเอาไว้ก่อน คิดว่าเดือนหน้าเมื่อครบกำหนดลาคลอด ฉันคงได้นั่งรถสามีไปทำงานเหมือนเดิม สายสวัสดอาจจะไม่ทำอย่างนั้นอีกก็ได้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ สามีหยุดอยู่บ้าน เขาเหม่อเม่อลอยๆหลายครั้ง และสายสวาทก็เข้ามาในวันหนึ่ง หล่อนตรงเข้าไปกอดแขนสามีฉัน ภาพนั้นทำให้ฉันเกือบล้มทั้งยืน สามีทำท่าอึกอัก เขามีอะไรกัน อย่างแน่นอน ฉันเห็นเขาไปกับสายสวาทโดยไม่บอกอะไรฉันเลย สายสวาทก็ทำหน้าเชิดใส่ฉัน นี่มันอะไรกัน เขาต้องมีอะไรกันแน่ๆ หูฉันแว่วว่า หล่อนจะให้สามีฉันพาไปเอารถ ฉันร้องไห้ เมื่อเขาสองคนไปกันแล้ว สามีที่แสนดีของฉันเป็นไปแล้วจริงๆ คุณแม่เองก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ปลอบใจฉันเท่านั้น เขาหายไปทั้งวันก็กลับมาบอกว่า พาสายสวาทไปเอารถที่อู่ แล้วก็ขึ้นบนบ้านไป ไม่สนใจฉันและลูกเลย คืนนั้นฉันตัดสินใจจะไปจากสามีสักพักหนึ่ง ไม่อยากอยู่ต่อไปแล้ว ฉันคิดว่ารุ่งขึ้นฉันจะไปจากบ้าน พร้อมกับคุณแม่ของฉัน เราสองคนจะไปด้วยกัน เขาจะอยู่อย่างไร ฉันไม่สนใจแล้ว เขาทำร้ายจิตใจฉันเหลือเกิน แต่ฉันไม่ทันได้ไปจากสามีของฉัน ในคืนนั้น ฉันได้ยินเสียงรถมาจอดหน้าบ้านสายสวาท พอมองไปก็เห็นเป็นรถของเสี่ยสินที่ฉันเคยรู้จัก เสี่ยสินหายไปในบ้านสักพักหนึ่ง ฉันก็ได้ยินเสียงรถอีกคันหนึ่งมาจอด คราวนี้เป็นรถเบนซ์สวย ผู้หญิงวัยกลางคนเป็นคนขับมา หล่อนกดออดเรียกสักพัก ก็หายเข้าไปในบ้านของสายสวาท ฉันแปลกใจเหมือนกันว่า ใครมาหาสายสวาท เพราะปกติแล้ว คนที่จะมาหาสายสวาทนั้น ต้องเป็นผู้ชาย ไม่ใช่ผู้หญิง นาทีต่อมา ฉันก็ได้ยินเสียงปืนดังมาจากบ้านสายสวาทหลายนัด มันดังติดๆกันเลย คุณแม่ตกใจมาก กอดหลานเอาไว้แน่น เพราะบ้านเราใกล้กันนั่นแหละ เสียงปืนก็ดังลั่นไปหมด ตาหนูตกใจจนร้องออกมาดังลั่น ฉันมองไปที่หน้าต่าง เห็นช่างที่ร้านของสายสวาทวิ่งหนีออกมาจากในบ้าน ตามด้วยร่างของผู้หญิงเจ้าของรถเบนซ์ที่ตรงไปที่รถตัวเอง ก่อนจะขับออกไปอย่างรวดเร็ว รุ่งเช้าข่าวการตายของสายสวาทก็แพร่สะพัด หล่อนตายพร้อมกับเสี่ยสิน คนมายิง คือภรรยาหลวงของเสี่ยสินนั่นเอง หล่อนให้ปากคำแก่ตำรวจว่า มันน่าตาย มาหลอกผัวฉันจนหมดตัวทั้งบ้านทั้งรถ ยังจะเอาเงินเข้าแบงก์อีกหลายล้าน มันหลอกมาตั้งหลายคนแล้ว ผัวมันมีตั้งห้าหกคน ได้คนไหนหลอกคนนั้น มันรวยมาก เพราะหลอกคนแก่เนี่ยแหละ มันสมควรตายมาก ไม่ได้อยู่โลกโลกหรอก สงสารเมียคนเหล่านั้น คงหัวอกเหมือนฉันนี่แหละ เพราะฉะนั้น มันก็อย่าอยู่เลย ไปลงนรกซะเถอะ สามีฉันน่าเศร้า เขาบอกฉันว่า ดีนะ ที่เขายังไม่ทันเสียอะไรให้สายสวาท มากไปกว่าเงินแค่ห้าหกหมื่นที่หล่อนยืมไปซ่อมรถ ตอนนี้เขาตาสว่างแล้ว หากหล่อนไม่ตายเขาคงไม่รู้หรอก คุณแม่ยืนมองรถที่มาเก็บศพสายสวาทไป หล่อนไม่มีญาติสักคนมารับศพ มีเพียงเจ้าหน้าที่มูลนิธิเท่านั้นเอง ช่างเสริมสวยลูกจ้างของหล่อนนั่นก็ไม่ใช่ญาติ เสียสินเสียด้วยซ้ำที่มีญาติญาติมา โธ่สายสวาท ช่างน่าเวทนาซะจริงๆ ท่านผู้ฟังคิดว่า ที่สายสวัสดเป็นแบบนี้ เพราะอะไรคะ เพราะเวรกรรม หรือว่า เพราะเธอไปทำอะไรไว้กับผู้หญิงคนอื่นๆให้เขาเสียใจกันแน่ พบกันใหม่เรื่องต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ